สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแบบ roleplay มาเล่น roleplay แบบทหารแล้วนะครับ แบบทหารใหม่ครับไม่ใช่แบบซูรูแบบตอนคลิปก่อนๆนะครับ มาดูคลิปต่อไปนะครับเนี่ยเป็นแบบอันนี้สู้กับอันนี้เป็นสู้กับคนนะครับแบบเนี้ย ไหนดูดิ
เล็งยังไงอ่ะ
เฮ้ย แตกหนึ่ง
กระตุกไม่กระตุกเดี๋ยวผมยิงปืนกลให้ ลื่นเลยปืนปักสปัด
ไม่โดนดันดันดัน ดันหน่อยจ่าจ่าดันหน่อยจ่า
มาเลยแล้วตอนเนี้ยเล็งปืนอยู่
จ่าหมอบกันจ่า ผมอยู่หลุมผมอยู่หลุมหน้าผมอยู่หลุมหน้า ถึงว่าศัตรูน่าจะยืนยันได้มี2-3ตัวเฮ้ยอะไรคอมเมนต์บังเฮ้ย อะไรนี่มีอะไรบังเนี่ย เก็บหนึ่ง โดนหรือเปล่าวะ
มีปืนกลให้อยู่
ยิงลมคมกิบเฉยเมื่อกี้ ไม่โดน
เหมือนมึงเหวออะ
ไม่ไหวแล้วไปชาร์จแม่งเลย
อะไรเหรอ
นี่ฝั่งเราโคตรโหด
เฮ้ยเจ็บ
ทะเล
ไม่โดนเลยวะ
ฝั่งเราโหดนะดูประตู นี่ในหลุมนี้ในหลุมนี้ประตูปะไม่ใช่ไม่ใช่
นั่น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 
ช่วยด้วย
ไม่โดนไม่โดนถอยก่อนถอยก่อนหมอบก่อนหมอบก่อน สวยเพื่อนหมอบก่อน เราทหารเหล็ก พบทหารพรานว่ะ เอาหน่อยเอาหน่อย ไม่โดน
รอเกิดแป๊บตายอยู่
ไม่โดน ไปช่วยหน่อยขอกำลังเสริมกำลังเสริม
มันมีตรงเหมือนแบบนั้นซูดู
ใช่ใช่
ให้ แทงด้วยให้แทงด้วย
ใช่ ใช่ใช่ไปขอกำลังเสริมกำลังเสริมหน่อยอุ้ยตายโอ้โหไหลเลยเม็ด เดียวจอด
ขึ้นเนินมาขึ้นเนินมาง่าย
โหเป็นไรวะ โอ้มันต้องมีแรงด้วยแรงที่ไม่พอวะ เกิดมาละมันเกิดมาละเกิดมาละ ตรงไหนวะอยู่ตรงไหนวะ
เนินเนี่ยมี <coughs> สองสามคน
มอบมอบมอบสวยมอบมอบ มอบก่อนมอบก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงดังจัดยิงกันจัดเลยยิงกันมันจัดเลย
ตาย
ไม่โดน ต้องชักแม็กด้วยเหรอ4 นัดเราต้องชักแม็กยิงได้เฮียนัด ไหนอะ ไม่โดน2 XP ว่ะ
คนเขาไม่มาช่วยพวกเราเลย
เดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวอ้อม คิดเอาดิสไนอ้อมอ่ะคิดเอา
พี่ไปยิงปืนกลดิ
โอ้ยถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยกำลังเสริมขาดว่ะ
เออมีคนยิงปืนกลให้อยู่
ตายสวย หลังหักเลยเมื่อกี้
พี่ยิงปืนกลดิ
พี่แรงไม่ถึงไม่ได้
เนี่ยปืนกลเนี่ยที่ฐานเนี่ย
เอามีเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยพี่มองก่อน เฮ้ยช่างไม้ก่อน เฮ้ยรถใส่รถอุ้ยเฉียดหน้าเฉียดหน้าเมื่อกี้ลูกกระสุนเฉียดหน้า อุ้ยลูกกระสุนเฉียดหน้าเลยเมื่อกี้เดี๋ยวผมต้อง replay ดูแล้วลูกกระสุนเฉียดหน้า อุ้ยไม่โดน
นี่
อุ้ยโดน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 
ลูกกระสุนออกปะที่ผมยิงลูกกระสุนออก
โดนโดน อ๋อ
ลูก
โดนแตกหนึ่ง ไม่โดน สวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กระสุนออก
ไหวอยู่ไหวอยู่ฐานเราไหวอยู่ เข้าใกล้ไม่ได้แล้วว่ะ กำลังเสริมรบว่ะเฮ้ย ถอยถอยถอยหมอบลงดินลงดินลงดินกำลังเสริมเราหมดแล้วว่ะ ลงดินลงดิน อ้อมอ้อมผมอ้อมเอง ออกมาดิเอ้ยอุ้ย ดุ้มเลย โอ้เข้าหัวเลยหัวแตก โอ้
อืม
หัวแตกเลย อ่ะเข้ามา ดุ้งเลยอ่ะคนดู หัวตุยเลยลูกซองเอ้ยไหนวะกล อ๋อเป็นปืนกลที่
ปืนกล
อันนั้นเอาใช่ไหม ที่แบบเล็งไอ้ที่มันแบบติดตั้งในเครื่องเอา ม็อบม็อบสวย ดันดันหน่อยดันหน่อย ฝ่ายนั้นไม่ดันว่ะเราก็ดันเลย ฝังฝังฝังแตกอีกหนึ่งเฮ้ยลงลงลงผม
ไปนะ พี่อ้อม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 
แตกอีกสองโอ้โคตรคมยิงลมคมกิ๊บเลย เฮ้ยพี่โดน
เราต้องอ้อมกันแล้ว
อย่านิ่งนะอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่งเดี๋ยวตาย
มันอ้อมไม่ได้แม่มัน
เฮ้ยแม่งมันมีตรงพลปืนว่ะระวังด้วย
นี่ คนปืนมันมีอยู่
อุ้ยอุ้ยพี่จะตุยพี่จะตุยเอาก่อนเอาก่อน
อืมเออ ตาย
อุ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อน ลงหลุมลงหลุม
เลือดหายวูบเลย
โอ้ย กูเกือบแตกอ่ะ อุ้ยเอาทหารพลปืนก่อนเอาทหารปืนกลก่อน ทหารปืนกลไม่แตกเอา
คนมันยิง
ทหารปืนกลก่อนนะรำคาญสุดแล้ว
คนในหลุมอะฝั่งนู้นอ่ะ
เฮ้ยไม่โดนเลยอะอะไรวะ อุ้ยโอ้โหโคตรคม เฮ้ยมันคมเกินไปบางทีอะ
แตกไอ้เหี้ยเซิร์ฟยังกากเลยไอ้เหี้ย
โหนอนตายเลย มาผมจะไปรับใช้ชาติกันวันนี้ ผมรับใช้ชาติอยู่แล้วตอนเนี้ย
ปืนมาแป๊บเดียว
อุ้ย เฮ้ยปืนคนปืนกลเราไม่เอาอะไรเลยว่ะ
ปืนกลมันยิงไม่ออกน่ะไอ้เพื่อนนั่นน่ะมันลูกกระสุนหมดแล้วมันยังจะยิงอีกอ่ะ มันยิงออกทีละนัดเองอ่ะ
มันยิงไงวะ
มันจะมีปุ่มกดยิงอยู่
มันยิง อ๋อได้ละ
เอาเร็วเลยเดี๋ยวผม
เดี๋ยวพี่ยิงให้พี่ยิงให้พี่ยิงให้
อยู่ข้างๆพี่
โอเคพี่สาดอยู่
อืม เดี๋ยว
ลูกกระสุนจะหมดสวย เกือบหมดเกือบหมดเกือบหมด โคตรแม่นพี่โคตรแม่น ไหนออกมาโผล่มา
ไปฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้น ยิงรอบเลยฝั่งซ้ายขวาน่ะยิงรอบเลย
ได้ได้ เอ้ยไปโดนใส่ เฮ้ยแม็กจะหมดละ
เดี๋ยวเพิ่มอัตโนมัติ
อุ้ยพี่ตายโอ้มันจบเกมไม่ได้ตาย
เออผมตาย
โอ้ไม่ตายไม่ตายจบเกม ก็ จบเกมว่ะ
เอาด่านไหนด่านไหนด่านนี้ด่านอยากเล่นด่านแบบ
อะไรก็ได้อะไรก็ได้เลย
โอ้ด่านนี้ชนะว่ะ
โอ้ โอ้
<coughs>
ก็ถือว่าสนุกอยู่นะแบบเนี้ยก็ถือว่าสนุกอยู่ก็ อันนี้ก็ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะก็ถือว่าใช้ได้แบบเนี้ยขอจบคลิปครับบ๊ายบาย
เจ้ามาตัวน้อยเจ้ามาตัวใจ มีท่าทางความหมายเป็นเช่นไร